ครับ สวัสดีครับผม วันนี้มาอัปเดตเจ้าแหลมฉบังให้ดูนะครับ ตอนเช้านะครับผม นะครับ สดใสครับ มากินข้าวยังไม่ลูบน้ำนะครับ พรุ่งนี้ถึงค่อยลูบนะครับ พรุ่งนี้ว่าจะ ตากน้ำตากแดดนะครับ ตอนนี้กินข้าวอยู่ก่อนนะครับ นะครับ ขุนพล อันนี้ ลูกก๋อยสองตัวนี้นะครับ ยุงกัดนะฮะ หน้าซีดหมด ครับ คอกมันบ้านนะครับผม คอกมันบ้าน พาไปชมตรงนี้ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศก็ ตอนเช้านะครับผม สองโมง สองโมงกว่าๆนะครับผม นี่ครับ นี่ฮะ อันนี้ก็ยังไม่ได้ทางมานะครับพี่น้อง สองโมง คนละ อื่นคนละ ยังสิเฮ็ดกับสังกะสีนี่ ค่อยๆไปครับพี่น้อง ตรงนี้ก็ว่าสิเฮ็ดเสาใช่นี่ เสานี่ เสาหนึ่งมุมไปนี่เฮ็ด สูงประมาณจัก เมตร เมตร เมตรยี่สิบ สองเมตรไป สูงประมาณกำแพงนี่แหละ มันสิเฮ็ดเอาสังกะสีเฮ็ดนะครับ เสาก็สิมาฮอดนี่ มองไว้ไกลนะครับผม นะครับ บรรยากาศบ้านๆนะครับผม ใสๆนะครับผม ออกในราคาสองร้อยบาทนะครับผม ไม่เก็บมาแถวนี้ละไม่เบิด นี่ครับ ที่เด็ด สองร้อยห้า สองร้อยหกนะครับ แน่ ย้อนแสงครับย้อนแสง นะครับ ฟังนี้เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวสิพายางเลาะเบิ่งนะครับ ว่ามันเป็นอิหยัง ข้างนอกมันเป็นจั่งใดนะครับ นี่ครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ